แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่นี่
โอ้ย
ลูก
ความพูดของพระที่ฝากมาทำให้ยายคอยนั้นรับไม่ได้
แม่
หัวใจวายฉับพลัน
แม่
ที่คว้ามาพอดี
แม่ แม่ แม่
อย่าคอยเป็นอาหาร
ขอ แม่ เป็นอาผาพระไปแล้ว แม่จ๋าแม่มา รับ ดับสูญ สิ้นบุญแม่ไป ลูกสุดอะไร จนเหลือรำพัน แม่จากไปแล้วจากไป จนชั่วนิรันดร์ ขอให้ดวง วิญญาณ แม่นั้นสู่ดาวดึงส์ กลับเถิดนา แม่จะ หลับให้ เป็นสุข ไม่ต้อง ห่วงลูกแม่จงหลับให้ สบาย ลำบากมาพอแล้วหนอ ตั้งแต่พ่อตาย เลี้ยงลูกหญิงและชาย เติบโต มาจน บัดนี้
เจ้าพามาไม่ทันเห็นใจแม่ แม่สิ้นใจซะก่อน
ทำไมพี่ไม่มาดูแลแม่พี่พี่ไปไหนมา
ก่อนที่เจ้าภาพจะมาถึง
ใจเย็นนะพี่นะ อีค้าง อีค้างอยู่ไหน อีค้างอยู่ที่ไหน
อีกครั้ง อีกครั้งมันเป็นคนทำให้แม่ตายพี่ มันบอกว่ามันไม่ใช่คนบ้านทุ่งลุยลาย แม่ป่วยจะเป็นจะตาย ต้องการยาใจเพียงแค่มันมาเยี่ยมมันก็ไม่มา มันบอกว่าเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ มันไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้อง แต่มันก็ไล่ฉันกลับมา มันไปอยู่กับคนในกรุงเทพพี่
ไอ้คุณ พี่ฝากเองทำศพแม่ก่อนได้ไหม พี่ว่าเดี๋ยวพี่นะ จะไปกู้เงิน มาจัดงานศพให้แม่ พี่จะไปนิมนต์พระด้วย พี่ฝากเองก่อนนะครับพี่ ทุกคนในที่นี้จงฟังคำกูให้ดี ถ้าหากว่าอีกครั้งมันกลับมา อย่าให้มันมาเหยียบบ้านกูเด็ดขาด ถ้าใครขัดขืน ที่เห็นดีกับกูแน่
ฝากศพแม่แล้วก็เจ้าขุนตัวเองไปหาเงินมาทำศพ และหากไอ้ค้างมากราบศพแม่โดยเด็ดขาด
รีบไปรีบมาแล้วพี่นะ
พี่ฝากด้วยนะ
อ๋อ หลวงพี่เจ้าขา
ทำไมจ๊ะ
ทำไมหลวงพี่รู้ไวจังเจ้าคะ ได้กลิ่นศพเหรอเจ้าคะ
รู้อยู่แล้ว
เอาเจ๊ชาวบ้านชาวช่องเฮ้ยอย่าขอให้ตายแล้วนะ
อีทิศ
โอ้
จ๋า
รู้งานกันไวเนาะ
อีควร
จ๋าพี่
เดี๋ยวพระมาออกไปต้อนรับพระแขกเกลือมาออกไปต้อนรับแขกเกลือให้ดี
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ให้มาลดน้ำศพแม่คอย
อ่าเดี๋ยวช่วยกันหน่อยอ่ะตอนรับเดี๋ยวนิมนต์พระก่อน นี่เพิ่งตื่นไง
ชาวบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ช่วยกันพอรู้ไง
พักผ่อนก่อนจ้ะ
รู้ว่ายายคอยตายก็น้ำใจชาวบ้านเขาเต็มไปหมดหลวงพี่นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญสุข
แล้วทำไมไม่ห่มให้มันเรียบร้อยออกนอกวัดนะเจ้าค่ะ
ฉันเป็นพระสบายๆไม่ได้ซีเรียส
มีแบบนี้ด้วยเหรอเจ้าค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสอยู่วัดฉันก็เดินแก้ผ้าแก้ผ่อนแล้วแต่อารมณ์
แล้วปะปะแป้งอย่างนี้เลย
ใช่ฉันชอบเครื่องรางของหอม
อ๋อเจ้า
ทาฉีดน้ำหอมมั่งทาแป้งมั่งแล้วแต่อารมณ์ฉัน
อันนี้อะไรเจ้าคะ
ฮะ
อันนี้อะไรเจ้า
รูปเยคอย
หลวงพี่
ฉันปิ้นรอไว้เดือนกว่าแล้ว
เอ้าทำไมหลวงพี่ปิ้นหรอนี่เป็นลางหรือเปล่า
ไม่เป็นรางแต่ไม่ใช่รถไฟจ้ะ
ไม่ใช่หลวงพี่ทำไมปิ้นรอล่ะเจ้าคะ
อ้าว ป่วยกระท่อนกระแท่นมาเท่าไหร่แล้วล่ะเขาก็รู้ว่าต้องตายอยู่แล้ว
แหนยิ้มมาตีเป็นอาหารพระ
ฉันไม่มาคิดตังค์หรอก
จริงหรือเปล่า